รถเก๋งเล็ก Eco Car รุ่นประหยัดน้ำมันได้สูงสุด 24 กิโลเมตรต่อลิตร กับ mitsubishi Attrage ปีใหม่เลขไมล์เพียงหลักหมื่น จองวันนี้เพียง 999 บาท รับไปเลย โปรช่วยผ่อนมูลค่ากว่า 5,000 บาท คุ้มยิ่งกว่าคุ้มไปกว่านั้นออกรถวันนี้ขับฟรีถึงปีหน้า สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องแป๊บอีกแล้ว วันนี้น้องแป๊บมีรถเข้ามาใหม่นะคะ เป็นรถเก๋งเล็ก Eco Car อย่างที่บอกว่าเป็นรถประหยัดน้ำมันเลยนะคะ คันนี้เป็น mitsubishi Attrage เป็นเครื่อง 1.2 GLX เป็นปี 2018 กับราคาพิเศษสุดๆ มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บมาบอกท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวมาชมสภาพตัวรถนะคะ ทั้งภายนอกและก็ภายใน เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันก่อนเลยสำหรับคันนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียม พร้อมกับไฟ daylight และไฟตัดหมอก ดวงไฟดูโอสวย เดี๋ยวมาชมสภาพด้านข้างกันบ้างนะคะ สีตัวรถคันนี้เป็นสีเทาดำหรือว่าสีเทา เป็นสีเดิมๆจากโรงงาน รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมสภาพสวย มาพร้อมกับเบ้ามือจับแบบโครเมียม และคันนี้ก็มาพร้อมกับของตกแต่งเป็นคิ้วกันสาดของ Attrage เดี๋ยวมาชมสภาพภายในนิดนึงนะคะ ให้ดูว่ารถของเราสภาพเดิมๆจริง มาดูที่เม็ดอาร์คนะคะ ที่ฝั่งประตูกันก่อนเลยเม็ดอาร์คกลมสวยทุกจุดสำหรับฝาน้ำมันก็เป็นโครเมียมนะคะ มาดูในส่วนของล้อล้อของเราก็เป็นยางล้อเดิมๆจากโรงงาน เป็นยางแม็กซิสเป็นยางปีใหม่ปีปัจจุบันกันเลยจ้า เดี๋ยวมาชมสภาพด้านหลังกันบ้าง คันนี้ก็ตกแต่งมาให้สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์นะคะ แล้วก็ครีบฉลามหรือว่าครีบเสาอากาศนั่นเองนะคะ ทางด้านหลังตรงนี้ของเรานะคะ ก็คาดด้วยโครเมียม สวยงามมีโลโก้ตรงกลางสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถเก๋งสายซิ่งเราแต่งท่อมาให้ด้วย เดี๋ยวตามมาชมสภาพภายในกับน้องแป๊บกันเลยนะคะ เป็นรถเก๋งเล็กอีโคคาร์น่ารักน่ารักภายในก็จะเป็นโทนสีดำมาพร้อมกับพวงมาลัย 3 ก้านมี SRS แบร์แบกคู่หน้า มาพร้อมปุ่ม control รับสายวางสายหรือเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะคะจอทัชสกรีนสามารถใช้งานได้ง่าย และที่สำคัญไปกว่านั้นเลขไมล์น้อยมากๆเพียง 50,000 กว่ากิโลเท่านั้น เป็นเกียร์ออโต้ เป็นขั้นบันได ภายในเป็นเบาะผ้าโทนสีดำ ดูแลรักษาง่าย มาชมสภาพภายในกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ สวยงามกว้างขวางถึงจะเป็นรถเล็ก มาพร้อมกับเข็มขัดนิรภัยทุกตำแหน่ง และพร้อมติดตั้งคาร์ซีทสำหรับเด็กอ่อน นี้บอกได้เลยว่าเป็นเครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานเป็นเครื่อง1,200ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวยทุกจุดคันหน้าจะเป็นเดิมๆจากโรงงานน็อตทุกตัวไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนแต่อย่างใดอาร์ตแต้มสีมีมาให้เห็นแบบเด่นชัด สภาพสวยเดิมๆจากโรงงานกันไปเลยจ้า เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถเก๋งเล็กคันนี้นะคะ เป็น mitsubishi Attrage เป็นเครื่อง 1.2 GLX ปี 2018 กับราคาพิเศษสุดๆนะคะ ราคาอยู่เพียง 39,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆอยู่เพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้น และประหยัดน้ำมันสุดๆ อยู่ที่ 24 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้เพียงโทรหาน้องแป๊บได้เลยที่เบอร์ 6999 นะคะ สนใจแล้วรีบแคปหน้าจอบอกว่าน้องแป๊บรีวิวนะคะ จองง่ายๆเพียง 999 บาท คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอย่างที่น้องแป๊บบอกนะคะ ออกรถวันนี้ขับฟรีถึงปีหน้า รับโปรช่วยผ่อนมูลค่ากว่า 5,000 บาท สนใจแล้วรีบกริ้งกรังมาเลยนะคะ บ๊ายบาย